เอาเลยเนาะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
พี่น้องเอ๋ย
ได้ฟังล่ำเกี่ยวกับบุญปันข้าวจี่
ตกเมื่อเดือนสามค่อย
ของ
จะหัวค่อยปั้นเข่าจี
บ้านสังทอตำบลสังทออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เข่าจีบ่ใส่น้ำอ้อย จัวน้อยเสร็จน้ำตา พลามีเฮาได้สร้างกองบุญปั้นเข่าจี ตามที่มีกาไว้แต่ในครั้งพุทธกาลพุ่นแล้ว เหลียวเอ้ยเหลียว เหลียวขึ้นไปดอกทั้งฟ้า เห็นดาวสร้างอวยงา เห็นดาวป่าคันโค้งอวย แสงดาวสุกสีสวยสวยขึ้นมาจับขอบฟ้า คือเป็นมือดอกไม้มา ฝูงนกกาเตรียมความพร้อม ได้ผ้าหมูโพผิน คนก็ออกหากิน มันมีถีดอกชาวบ้าน โอ้ยเด้นอ มาในเศร้ามือนี้นั้น บุญปั้นข้าวจีเดือนสามเพ็ง เล็งเห็นความสำคัญ แต่การโบราณพุน บุญที่เฮาเคยสร้างฮีสิบสองของสิบสี่ประเพณีเพิ่นว่านั้นอีสานบ้านถิ่นเก่าเฮา บุญนี้อิงเอาเข้า เก่าๆในตำนานตามสมัยพุทธกาลเพิ่นว่ามา แนวนี้ ก็ยังมีนางทาสทาสีผู้ต้อยต่ำปุณณทาสีเลือดลำจิตใจนั้นจังแม่นงาม นางได้ติดตามเฝ้าพุทธองค์บิณฑบาตข้าสิได้ร่วมสร้างบุญรวมนอพุทโธ ใจนักสู่สุดแล้ว บ่มีแนวให้คือต่อ จกอปันเข้าหอ โอ้ยจกอหอเข้าปั้นหันปิงเข้าใส่ไฟ กลายเป็นปั้นกะกีได้ พระสมดังใจหมายย่อถวายกับมือต่อองค์พุทโธเจ้า คุณพระลาที่เคยสร้าง นำทางแต่ป่าก่อน เฮ็ดมาหอดสมือนี้ เฮ็ดมาหอดสมือนี้ก็มีเว้นแต่ละปีเดนอ โอ้ยเดนอ ส่วนสร้างทอวานีประเพณีมีสืบต่อ ตั้งแต่พ่อแม่พุ่นก็ทำเรื่องสืบต่อมา จีก็จีอยู่นี่แล้ว ผมใส่บาตรให้ครูบาคือนิทานที่กล่าวมาแต่การโบราณพุ่น พ่อใหญ่ฝน เราเคยเว้า พ่อใหญ่ฝน เราเคยเว้าเลยหยิบเอามาปาดฝุ่น ว่าปีหนึ่งเคยอุ่น เคยดังไฟจีเขาอยู่ในบ้านแม่นบ่ตีเดนอ จักมันผิดอีหยังนอ โอ้ยจักมันผิดอีหยังนอเป็นหยังนอ แปลกประหลาดหรือมันผิดพลาดที่บกี้เข้าที่เก่าเดิม จังได้กลับออกมาเริ่ม หน้ายายล้อมกี่มองเก่า จังได้กลับออกมาเริ่ม หน้ายายล้อมกี่มองเก่า ไฟจังตี ได้จีเขา เลยทำอย่าง แม่นต่อมาจังทำอย่าง แม่นต่อมา เออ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  เดนอนี่
ครับ นี่ก็คือ
นี่คือเต็มที่เลยสุด
กลอนลำกลอนลำของ อ่า บุญปันข้าวจี่ครับ แต่งโดยท่านพ่ออนุรักษ์สารการครับ อันนี้ เป็นประเพณีครับที่ทำปฏิบัติสืบต่อมา
ครับพี่น้อง
ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้รับ
ที่เคารพทุกท่านครับ
ชมครับ
งานเลี้ยงเดี๋ยวมีการเลิกล่าเนาะ
นี่อาจารย์ถวันสารการครับ
เมื่อนี้ก็ มาเข้าสู่วาระท้ายๆของงานพิธี บุญปั้นข้าวจีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของพี่น้องชาวสองทองเฮา ครับในลำดับนี้นะครับก่อนจะ พวกเฮาจะเมียนสิ่งเมียนของ เมื่อนี้ก็ สุดยอดครับประจักษ์โอตสิงห์ เจ้าของสถานที่เป็นผู้เตรียมสถานที่ นะครับ ในข้าวครั้งนี้ นะครับ ในโอกาสนี้ครับก็จะขออนุญาต
หมอลำ หมอลำประยักษ์อุทสิงห์
เรียนเชิญท่านผอ.ศักดา อ้ายใหญ่ผู้หนึ่ง นะครับเป็นผู้ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของบ้านสองทอเฮามาโดยตลอด ได้แสดงความคิดเห็น ได้แสดงความรู้สึกก่อนที่ท่านประธานวิรัตจะกล่าวปิดงานในข้าวครั้งนี้ ในโอกาสนี้ขอขอเรียนเชิญครับท่านผอ.ศักดาคล่องยุทธ ท่านผอ.ศักดาหวังสุขขออภัยครับ เรียนเชิญกับใส่น้ำกันกับคุณพี่เป็นแก้ว
ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมครับขออนุญาตเรียนในท้ายคลิปนะครับถ่ายคลิปอยู่
โอเค อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามช่องมาเฮาเนี่ยนะครับเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ